เรา ห่างหายกันมานาน มาดู วันนี้เราจะมา แต่งดอกแต่งดอกเนี่ยเราเราก็ทำตามกูรูผู้รู้นะครับเขาแนะนำมา เราเป็นครั้งแรกในชีวิต นะครับ มาดูกิ่งนี่นะครับกิ่งนี้ ค่อนข้างจะ ใช้ได้เลยเยอะนะครับ เขาแนะนำอย่างนี้นะครับเขาแนะนำอย่างนี้ว่าการแต่งดอกเนี่ย ให้ห่างจากโคนเนี่ยห่างจากห่างจากต้นมาพอสมควร นะครับ อย่าอย่าเอาปลายไว้อย่าเอาโคนไว้ใกล้โคนอย่าเอาไว้ให้เอาไว้ตรงกลางๆอันที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ยข้างๆเนี่ยอย่าเอาไว้ ผมก็เลยพิจารณาดูแล้วนี่กิ่งนี้กิ่งนี้นะครับ เอานี่ออกนี่นี่มันอยู่ใกล้นี่เอานี่ออกฟับหนึ่งนะครับ ครับนี่อันนี้อยู่ปลายออกฟับ อันนี้อยู่ปลายเอาออกนะครับนี่ นี่ปลายเอาออก ไอ้ไหนอยู่ปลายเนี่ยเอาออกเลยอันดับแรกนะครับ นี่มาดู แหนงนี่ก็น่าจะตัดออกแล้วมั้งตัดออกไปแล้วแหนงนี่ นะครับดู ไอ้นี่มันออกข้างๆเลือกเอาระหว่างตัวนี้ตัวนี้ผมเอาไอ้นี่ออก นะครับ นี่เอาตัวนี้ไว้อันนี้ข้างเอาออก นะครับอันนี้เอาไว้ก่อน นะครับนี่แหนงตัวนี้เอาออกฟึบ ครับตัวนี้ สองอันนี้ ผมจะลองเอาไอ้นี่ไว้ ก่อนนะครับจะแต่งแค่นี้ก่อนสำหรับกิ่งนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไป อันนี้กิ่งที่สองนะครับ มันมีแหนงอยู่เราก็เอาแหนงออกซะผมไม่รู้นะผมเอาแดงออกแล้วเกะกะ เกิดมาทำไมไม่รู้แหนงทีนี้ พอแหนงออกปุ๊บพี่นาดู พี่นาดูผมก็จะเอา ตัวนี้แหละไว้ ส่วนตัวนี้ผมเอาออกนะ อันนี้ผมเอาออกนะครับ นี่อันนี้แหนงเอาออกซะ นี่ อันนี้ไว้นะครับแต่ปลาย ปลายมีอยู่ครับเอาออกอีก ปลายก็เอาออก ไอ้พวกเนี้ย ไม่ดีนะครับถ้ามันออกทั้งนี้ เอาออกหมดเอาไว้เฉพาะตรงนี้นะครับ โอเค ต่อไปกิ่งที่สามกิ่งนี้นะครับ แหนงออกมันมีอยู่อันนี้ไปปลายเอาออกซะนะครับ ระหว่างอันนี้กับอันนี้ ดูแล้วนี่มันก็เอียงข้างทั้งสอง แต่นี่มันห่างจากต้น กว่าผมเอาไอ้นี้ออกเอาไอ้นี้ไว้นะครับ ก็แต่งแล้ว โอเคครับไปเป็นกิ่งที่สี่ครับดูนะครับมันก็จะมี ตรงนี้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 ตรงปลายเพราะนั้น ผมจะเอากลุ่มนี้ไว้นะครับแล้วอันอื่นเอาออก ครับแหนงเอาออกแหนงเอาออก ครับ แหนงเอาออก อันนี้ติดกลุ่มเอาออกแห้งๆนิดนึงเอากลุ่มนี้ไว้ก่อนนะครับกลุ่มนี้ไว้ก่อน แล้วก็ปลาย นี่ออกนี่พวกนี้พวกนี้ ปิดออกก็ได้นะครับ ก็จะเป็น ไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ตรงโน้นเดี๋ยวค่อยแต่งอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ดอกบานเรียบร้อยแล้ว กิ่งข้างบนเห็นไหมครับกิ่งข้างบนมันเป็นกิ่งเล็กๆมากเลยแต่ออกดอกก่อนเขานะครับเนี่ยดูไม่ออกดอกใหญ่สมบูรณ์ แต่ว่า ไม่น่าจะเอาไว้ครับน่าจะเอาออกทั้งหมดเพราะว่า กิ่งไม่สามารถรับน้ำหนักได้แล้วมันก็ทำให้ อาจจะต้นจะโทรมได้นะครับต้นนี้น่าจะเอาไว้อยู่ที่ประมาณสัก สี่ห้าหกลูกก็พอเนี่ยปีนี้นะครับ ลองดูนะครับต้องสมบูรณ์จริงๆนี่ครับ